สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตัวเล็กเจนี่ก็จะพาทุกคนมานั่งปิกนิกริมทะเลนะคะ เพราะว่าวันเนี้ยเป็นวัน fourth of July นะคะ เขาก็จะออกมานั่งรอดูพลุกัน คืนนี้เราก็จะมาดูพลุกันที่บนเขาพาลอสเวอร์ดิสแล้วเราก็จะมานั่งกินพิซซ่าชิลๆกินอาหารนอกบ้านตรงนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าคนก็เริ่มมาจับจองพื้นที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศ